はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซังครับผมกำลังเข้าสู่เกม PSO2 หรือ f a r i s a r 2 นะครับ และในคลิปทำของ part นี้นะครับ ผมก็จะมาทำอาวุธกันสักหน่อยในช่วงที่มีการบวก boost แบบนี้นะครับ และอาวุธที่ผมจะหยิบมาใช้ในการทำครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นอาวุธตัวนี้เลย จะเป็น Talis 14 ดาวอันนี้นะครับ ซึ่งเป็นอาวุธที่ผมเคยรีวิวไปแล้วในคลิปแนะนำของนะครับว่ามันเป็นอาวุธที่เหมาะสำหรับคนที่จะเล่นในเรื่องของสาย support นะครับทีนี้เรามาดูอาวุธตัวนี้กันสักหน่อย อาวุธอันนี้นะครับมันเป็นอาวุธที่มันจะมีการ buff ในเรื่องของตัวสกิลเวชิฟุตะซึ่งเป็นสกิล buff โจมตี แล้วก็ยังมีการลดการใช้งาน PP ของตัวสกิลเวชิฟุตะด้วยนะครับ ซึ่งทีนี้ผมก็เลยไปเกิดไอเดียอย่างหนึ่งขึ้นมาว่า แล้วถ้าหากเราใส่ออฟที่มีความสามารถในการลดการใช้ PP ให้มันมากกว่านี้ล่ะ มันจะช่วยลด PP ได้มากกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ ซึ่งจากการทดสอบในครั้งก่อนเนี่ย เราได้รู้แล้วว่าอาวุธตัวนี้จะมีความสามารถในการลดการใช้งาน PP ของสกิลเวชิฟุตะลงไป 10 PP นะครับ และทีนี้ผมก็จะนำออฟมาใส่ให้แบบมันลดยิ่งกว่าเดิม แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ อาวุธตัวนี้มันเป็นอาวุธ gen ใหม่ ก็เลยจะมีช่องในเรื่องของการใส่ super orb ด้วย ซึ่งสามารถใส่ได้หมายเลข 1 2 แล้วก็ 3 คือใส่ได้ 3 ตัวเลยนะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็จะหาออฟที่เป็นความสามารถในการลดการใช้งาน PP มาใส่เพิ่มเติมนะครับ โอเค ไปกันเลย ในขั้นตอนแรกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเพิ่มในเรื่องของจำนวนสล็อต แล้วก็ทำการใส่ super orb เข้าไปก่อนเลยนะครับ ซึ่งอาวุธอันนี้นะครับก็เป็นอาวุธที่จะมีการทำ off factor หรือก็คือ off ตอนที่เราทำการตีบวกเป็น 35 เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งมันจะเป็นตัว off ที่มันจะเป็น S2 แต่ว่ามันเป็น S2 ที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการทำของครั้งนี้ ก็เลยจะขอไม่พูดถึงกันแล้วกันนะครับ แต่ให้รู้ไว้ว่ามันสามารถทำ S2 ได้ แล้วก็ทีนี้ตัว Super Orb ที่ผมจะใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเป็น Super Orb ตัวนี้เลย จะเป็น Super Orb ตัวนี้นะครับ ที่ในภาษาอังกฤษเนี่ย มันจะมีชื่อว่า Photon Reduction ซึ่งจะมีความสามารถในการลดการใช้งาน PP ลงไปนะครับ ซึ่งทีนี้อาวุธของเราสามารถใส่ S1 2 กับ 3 ได้ ซึ่ง S1 ผมจะใช้จากไอเทมตัวนี้นะครับ และอย่างหนึ่งคือมันเป็นไอเทมที่ราคาในตลาดก็จะว่าไม่ได้แพงอะไรมากมายด้วยนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้ แล้วก็ถัดมาจะเป็น S2 กับ 3 ซึ่ง S2 กับ 3 นะครับ ผมสามารถหาตัว Super Orb ที่อยู่ในตัวอาวุธได้ ก็เลยจะขอนำมาใช้นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็น S3 แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ S2 นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นอาวุธที่ผมทำแบบค่อนข้างจะดีมานิดนึงแล้ว ก็เลยจะขอใช้ระบบการย้ายออฟสำหรับตัว S2 อันนี้นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย แล้วก็มาหาดูดูเจ้าเก่า
<laughs> 何用かね。
จากนั้นก็เริ่มหัวข้อที่ 2 ที่เป็นการทำออฟนะครับ ก่อนอื่นเลยอาวุธของเราตอนนี้มันเป็นอาวุธที่มีแค่ 4 สล็อตเท่านั้นนะครับ เราจะทำการเพิ่มจำนวนสล็อตก่อน ก่อนอื่นเนี่ยผมจะใช้ตัวนี้ ซึ่งจะเป็นอาวุธที่มันจะมีตัว ARKS Fever นะครับ ซึ่ง ARKS Fever มันจะมีการบวก status อย่างละ 5 ซึ่งมันมีการบวกทั้งในเรื่องของ PP ด้วย ก็เลยจะเอามาใช้ในการทำของครั้งนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นเอาเริ่มจากนี้ก่อนก็คือจะเป็นอาวุธซีรีส์บาลูที่มี S3 Photon Reduction นะครับ ใส่เข้าไป จากนั้นก็กดโอเคได้เลยครับ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยเดี๋ยวจะไปทำทีหลังนะ ถัดมาจะเป็นการเลือกไอเทมหลอดทำออฟที่เป็น S1 เมื่อสักครู่นี้นะครับ Photon Reduction ขั้นที่ 2 ซึ่งขั้นที่ 2 เนี่ยมันจะมีการลดการใช้งาน PP ลงไป 10% นะครับ แล้วก็ใส่ S1 ตัวนี้ไป จากนั้นก็จะเป็นตัว S2 อันนี้คือเป็น S2 ที่ใส่เอาไว้ชั่วคราวก่อนนะครับ ถัดมาจะเป็น S3 ที่ได้รับจากตัวอาวุธซีรีส์บาลูเมื่อกี้นี้ ต่อไปก็จะเป็น ARKS Fever แล้วก็ออฟขยะอีกสักหนึ่งตัว เท่านี้ก็โอเคแล้วนะครับ เราก็จะ ใช้ในเรื่องของเพิ่มเปอร์เซ็นต์การติดอีก 30% เท่านี้ก็จะสามารถดันไป 100 ได้แล้วนี่บอกไว้ก่อนนะครับว่าผมทำของในช่วงที่มีการบวก boost 15% อยู่นะครับ โอเค กดตกลง
うん、成功のようだね。
ขั้นตอนต่อไปก็คือจะเป็นขั้นตอนที่ผมจะนำตัว S2 จากอาวุธอันนี้นะครับ มาใส่เอาไว้ที่ตัวนี้ แต่ว่าถ้าหากผมใส่ไปเลยอย่างเงี้ย มันจะค่อนข้างเปลืองของไปนิดนึง เพราะว่ามันเป็นอาวุธที่เจาะสล็อตไว้ต้อง 7 สล็อต มีการบวก 35 แล้ว ก็เลยจะขอใช้ระบบที่เป็นการย้าย super orb ก็แล้วกันนะครับ มาที่หัวข้อที่ 4 ตรงนี้เลย จากนั้นเราก็เลือกอาวุธของเรามานะครับอาวุธตัว Talis อันนี้เป็นตัวตั้งต้น จากนั้นเราก็เลือกอาวุธที่เราจะทำการย้าย super orb มาอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นอาวุธตัวนี้นะครับ ที่จะมี S2 ที่เป็นตัว Photon Reduction โอเค ทีนี้เรามาเรียงกันหน่อยสิ เริ่มจาก S1 นะครับ ลดการใช้งาน PP ลงไป 10% S2 ก็จะเป็นลดการใช้งาน PP ลงไป 13% แล้วก็ S3 ก็จะเป็นตัวนี้ลดการใช้งาน PP ลงไปอีก 7% นะครับ แล้วก็ตามด้วย ARKS Fever กับเทคนิคขั้นที่ 1 ที่เราเลือกมาเมื่อกี้นี้ กดตกลง จากนั้นอีกตัวหนึ่งก็แค่ทำการใส่ที่เหลือเข้าไปทั้งหมดเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดตกลงไป จากนั้นก็จะเป็นเรื่องของค่าความเสียหายนะครับ เนื่องจากว่ามีการย้าย super orb 3ตัว มีการใช้อาวุธที่มีจำนวนสล็อตถึง 7 เลย ก็จะมีการเสียเมเซนต้าไป 819,000 เมเซนต้านะครับ กดตกลง
うん、成功のようだね。
ทีนี้ก่อนจะไปขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test อาวุธตัวนี้ดูหน่อยนะครับว่ามันมีการลดการใช้งาน PP ไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งเอาตามตรงผมก็ยังไม่รู้นะว่าการทำแบบเนี้ยมันจะลดการใช้งาน PP ไปได้เยอะหรือเปล่า ถ้าหากไม่เยอะจริงๆเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ค่อย work สำหรับการทำของต่อไปนะครับ ซึ่งทีนี้เดี๋ยวเราจะมาคำนวณไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ซึ่งตัวอาวุธตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่ามันจะมีออฟทองหรือออฟ potential ที่จะลดการใช้งาน PP ของตัวสกิลเวทชิฟุตะซึ่งก็คือจะเป็นสกิลเวทตัวนี้นะครับ จะเป็นสกิลเวทที่เป็นการ buff ในเรื่องของเพื่อพลังโจมตี ซึ่งจะมีการใช้งาน PP 20 PP ทุกเลเวลนะครับ แต่ว่าใครที่เอาไป custom หรือก็คือเอาไป craft นะครับ มันจะมีการเพิ่ม PP เข้ามา ซึ่งทีนี้ในเรื่องของการคำนวณลดการใช้งาน PP ก็เคยบอกไปตั้งแต่ตอนแนะนำของแล้วนะครับว่ามันเป็นการคำนวณของตัวตั้งต้นก่อน และเราก็เอาตัว custom เนี่ยไปบวกเพิ่มทีหลังนะครับ หรือก็คือการลดการใช้งาน PP เนี่ยมันจะไม่ครอบคลุมไปถึงการ custom ก็ต้องตรวจสอบในเรื่องนี้ด้วยนะครับโอเคทีนี้เรามาเริ่มคำนวณกันดีกว่าก่อนอื่นหยิบเครื่องคิดเลข ขอหยิบเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งนะครับ หยิบเครื่องคิดเลขขึ้นมา จากนั้นอาจจะบอกไปนะครับว่าตัวตั้งต้นของเราเนี่ยมันจะเป็น 20 pp ก็เขียนไปก่อนว่า 20 ก็แล้วกัน จากนั้นเรามาดูเรื่องเกี่ยวกับตัว Off Potential แล้วก็ตัว Off นะครับ ซึ่งหลักการคำนวณของเกมนี้นะครับ จะใช้วิธีการคูณนะ เห็นเป็น 10% 13% แล้วก็ 7% แบบนี้ ไม่ใช่ว่าเอาเปอร์เซ็นต์มาบวกกันเลย เราต้องเอาเปอร์เซ็นต์พวกนี้มาค่อยๆ คูณกันไปทีละตัวทีละตัวนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย เริ่มจากตัว Off ทองก่อนละกัน Off Potential Off Potential บอกว่าจะมีการลดการใช้งาน PP ไป 50% ตอนเลเวล3หรือก็คือเอา 20 คูณด้วย 0.5 นะครับ ก็คือลดลงไปครึ่งหนึ่ง จากนั้นต่อไปจะเป็นตัว S1 นะครับ ที่มีการลดการใช้งาน PP ลงไป 10% ซึ่งทีนี้เราต้องคูณด้วย 0.9 นะครับ เพราะว่าอันนี้มันคือการลดไง ถ้าหากว่า 100% ก็คือ 1 ใช่ไหม แล้วเราลดลงไปอีก 10% ก็คือจะเป็น 0.9 ประมาณนี้นะครับ ถัดมาตัว S2 S2 จะมีการลดการใช้งาน PP 13% เราก็คูณด้วย 0.87 นะครับ ต่อไปตัว S3 S3 ลดลงไป 7% ก็จะเป็น 0.93 นะครับ โอเค ซึ่งผลลัพธ์ของมันก็คือ 7.2819 นี่คือจำนวน PP ที่เราต้องใช้นะครับ ซึ่งตัวเกมอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะปัดขึ้น เพราะฉะนั้นก็ต้องเสีย PP ไปประมาณ 8 หรือไม่ก็จะเป็น 7 นะครับ และเราก็เอาไปบวกกับที่ผมทำการคราฟเอาไว้ ซึ่งจะมีการเพิ่ม PP ไปอีก 3 PP หมายความว่าเราต้องใช้ PP ไม่ 10 ก็ 11 PP จากการทำออฟแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะครับ ตอนนี้ผมมี PP อยู่ 180 PP ถ้าหากว่าลดลงไป 10 ไม่ก็ 11 เนี่ย จะต้องเหลือ 170 หรือไม่ก็จะเป็น 169 นะครับ โอเค 3 2 1 ตึ้ง โอเค ผลสรุปนะครับว่าผมใช้งาน PP ไป 11 PP หรือก็คือตัวเกมมันปัดขึ้น หมายความว่าผมใช้งาน PP ไป 8 PP และบวกเข้าไปอีก 3 ก็เลยกลายเป็น 11 PP ตามนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ก่อนที่ผมจะทำออฟนะครับ ถ้าหากใครยังจำคลิปแนะนำของได้ ก็คือผมใช้งาน PP ไป 20 ลบไปครึ่งหนึ่งเป็น 10 PP ใช่ไหมบวกไปอีก 3 ก็จะกลายเป็น 13 PP จากครั้งก่อนเสียไป 13 ครั้งนี้เสียไป 11 PP นะครับ ประหยัดไปตั้ง 2 PP เนี่ย ไม่ work เลย ให้โอกาสอาวุธนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งกันดีกว่านะครับ เมื่อกี้นี้ผมเล่นเป็น class Gunner sub Fighter ซึ่ง Gunner กับ Fighter นะครับ ไม่ได้มี skill ที่มีความสามารถในการลดการใช้งาน PP ของตัว skill เวทเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนเป็นคลาสหลัก ซึ่งเป็นคลาสที่เหมาะสมสำหรับอาวุธนี้กันดีกว่า นั่นก็คือตัว class เทคูต้าหรือเทคเตอร์นะครับ class เทคเตอร์จะมี skill ที่มีความสามารถในการลดการใช้งาน PP ของประเภทสาย support อยู่แล้ว แล้วก็ subclass ล่ะ subclass เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น class Phantom กันละกันนะครับ class Phantom ซึ่งคลาส Phantom ก็จะมีสกิลที่มีความสามารถในการลดการใช้งาน PP ลงไปด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นสกิลตัวนี้เลย มาดูที่คลาสสกิลกัน เลือกเป็นคลาส Phantom ซึ่งคลาส Phantom ที่มีความสามารถในการลดการใช้งาน PP ก็จะเป็นสกิลตัวนี้นะครับ เป็นสกิลที่มีชื่อว่า Take Shot Charge สกิล Take Shot Charge จะเป็นสกิลที่จะมีการลดในเรื่องของพลังโจมตีสกิลเวทลงไปเล็กน้อย แต่ว่าเราจะชาร์จสกิลได้ไวขึ้น แล้วก็ยังมีการลดการใช้งาน PP ลงไปด้วยนะครับ ซึ่งตอนเลเวล1เนี่ยจะมีการลดการใช้งาน PP ลงไป 10% แล้วก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงเลเวล5เลเวล5จะมีการลดการใช้งาน PP ลงไป 30% ซึ่งถ้าหากว่าเราเอามาคำนวณต่อจากเมื่อกี้นี้นะครับ 20 คูณ 0.5 คูณ 0.9 คูณ 0.87 คูณ 0.93 แล้วเราก็เอามาคูณกับตัวนี้ ก็คือคูณต่อด้วย 0.7 นะครับ มันจะได้ประมาณสัก 5.097 หรือก็คือต้องเสีย PP ไปไม่ 5 ก็จะเป็น 6 PP และเราก็บวกที่เรา custom เอาไว้ ซึ่งในที่นี้ผมต้องบวกเข้าไปอีก 3 นะครับ มันจะเป็นไม่ 8 ก็จะเป็น 9 PP แล้วก็ทีนี้เรามาดูสกิลของตัว Card Tector กันนะครับ ซึ่งก็จะเป็นสกิลตัวนี้เลย จะเป็นสกิลที่มีชื่อว่า Territory PP Save นะครับ สกิล Territory PP Save เป็นสกิลที่จะมีความสามารถในการลดการใช้งาน PP ของสกิลประเภทสาย support ซึ่งสกิลเวชชิฟุตะเป็นสาย support อยู่แล้ว ก็เลยจะมีผลกับสกิลตัวนี้ด้วยนะครับ และสกิลตัวเนี้ยมันไม่ได้ลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ มันลดเป็นหน่วยตัวเลขไปเลยนะครับ ตอนเลเวลแรกจะลดลงไป 3 PP เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงเลเวล5เลเวล5จะมีการลดการใช้งาน PP ลงไปอีก 7 PP ถ้าหากว่าเรามาคิดต่อจากเมื่อกี้นี้นะครับ เราจะต้องเสีย PP ไปจริงๆ เนี่ย มันก็คือไม่ 1 ก็จะเป็น 2 PP เลยนะครับ เรียกได้ว่าใช้งาน PP แบบค่อนข้างจะน้อยมากอะแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องของการคำนวณ เดี๋ยวเราไปลองกันดูดีกว่า โอเค มา test กันอีกครั้งนะครับ ก็จะใช้อาวุธเหมือนเดิมเลย แต่ว่าจะมีการเปลี่ยนในเรื่องของคลาสไป เปลี่ยนเป็นคลาส Tector กับคลาส Phantom ซึ่งก็จะมีสกิลที่มีความสามารถในการลดการใช้งาน PP อย่างที่บอกไปนะครับ และตอนนี้ผมมี Max PP เป็น 200 นะครับ ถ้าหากว่าที่เราคำนวณเมื่อกี้นี้ถูกต้อง จะต้องมีการเสีย PP ไป 1 หรือไม่ก็จะเป็น 2 PP นะครับ โอเค 3 2 1 จึ๊ก โอ้ เสีย PP ไปแค่ 2 PP เท่านั้นเองนะครับ นี่ขนาดว่าผมมีการ custom เพิ่มแบบบวก 3 แล้วนะ แต่ด้วยผลของตัวสกิลของ Card Tector ที่มีการลบแบบเป็นหน่วยไปเลย ก็เลยทำให้ผมเสีย PP ไปแค่ 2 PP จากการทำของแบบนี้นะครับ ทีนี้กลับมาทำของกันต่อนะครับ ตอนนี้เรามีอาวุธที่เป็น 5 สล็อตใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำของครั้งเนี่ยประมาณสัก 7 สล็อตก็เพียงพอแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการต่อจาก 5 ขึ้นเป็น 6 แล้วก็ทำจาก 6 ขึ้นเป็น 7 นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย เริ่มจากทำ5ขึ้น 6 นะครับ แล้วก็หาอาวุธอะไรก็ได้ที่พอจะมีออฟขยะให้เราสามารถดันเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปได้นะครับ โอเค กดตกลง จากนั้นเราก็ใส่ S1 2 กับ 3 เหมือนเดิม อันนี้อย่าพลาดไปกดตัว S2 ของตัวอาวุธมากันแล้วกันนะ แล้วก็จะมีตัว Arc Fever แล้วก็ใส่เข้าไปอีก 2 ตัว เท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนอันนี้เป็นตัวนี้ดีกว่า จากนั้นก็ใช้เพิ่มอัตราการติด 30% ก็จะสามารถดันไป 100 ได้ทั้งหมดเลยนะครับ กดตกลง
素晴らしく運がいいな、君は。
ต่อไปก็จะเป็นการดันจาก 6 ขึ้นเป็น 7 นะครับ 6 ขึ้น 7 งั้นเหรอ ก็จะมีชิ้นนี้ทำได้ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งประมาณนี้นะครับ กดตกลง จากนั้นก็จะเป็น S1 S2 S3 Arc Fever อันนี้ห้ามลืมเลย จากนั้นก็จะเป็นออฟขยะอีกสัก 3 ตัว เท่านี้ก็สามารถดันขึ้นไป 7 ได้ แต่ว่าทีนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีอีเวนท์ที่มีการบวกการทำออฟ 15% มันก็ยังเป็น 55% อยู่ดี หรือก็คือถ้าหากเราใช้เพิ่มอัตราการติด 40% ก็จะเป็น 95 4 ตัวแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่อยากจะมาลุ้นเนี่ย จะใช้เป็นเพิ่มอัตราการติด 45 ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยใช้แค่ 40% ก็พอแบบก็พอไปได้เลยเนอะ
うん、失敗じゃないかな。
ทำใหม่
うん、失敗じゃないかな。素晴らしく運がいいな、君は。
ทำการเจาะสล็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งทีนี้นะครับอาวุธของเราจะมีเป็น 7 สล็อตใช่ไหมซึ่ง Super Orb จะกินไปแล้ว 3 ช่องนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Arc Fever ซึ่ง Arc Fever เป็นออฟที่มีการบวกพลังโจมตีอย่างละ 5 Dex 5 แล้วก็ PP อีก 5 นะครับ ออฟอันต่อไปก็จะมาจากอาวุธตัวนี้ นั่นก็คืออาวุธซีรีเลนะครับ อาวุธซีรีเลเป็นอาวุธที่ถ้าหากเราทำเป็นบวก 35 ได้ จะสามารถทำออฟที่มีชื่อว่า Astral Soul นะครับ ซึ่ง Astral Soul มีการบวก status ตามนี้เลยนะครับ พลังโจมตี Dex พลังป้องกันทุกอย่างอย่างละ 35 HP 35 แล้วก็ PP อีก 5 ด้วยนะครับ ก็จัดว่าเป็นออฟโซที่มีการบวกค่อนข้างจะเยอะ ต่อไปก็คือจะเป็นออฟจากอาวุธตัวนี้นะครับ เป็นอาวุธที่มีชื่อว่า Barret Kunai นะครับ ซึ่งอาวุธอันนี้ตอนบวก 35 จะสามารถทำออฟที่มีชื่อว่า Phrase Reduce ซึ่ง Phrase Reduce นะครับผลของมันก็คือจะลดการใช้งาน PP ลงไปอีก 4%นะครับ คือนอกจาก Super Off แล้วนะครับ มันก็ยังมีออฟตัวอีกตัวหนึ่งแหละที่สามารถช่วยในการลดในเรื่องของ PP ลงได้ แต่ว่ามันจะไม่ได้ลดเยอะสักเท่าไหร่นะครับ อีกอย่างหนึ่งคืออาวุธที่สามารถทำ Phase Reduce ได้ รู้สึกว่ามันจะมีอยู่แค่ 3 ตัวนะครับ ก็คือจะมีอาวุธตัวนี้ และจะยังมี Twin Dagger แล้วก็จะเป็นตัว Talis นะครับ ซึ่งถามว่าใครที่ไม่สามารถหาอาวุธตัวนี้ได้ ก็ลองไปหาอาวุธตัวอื่นดูกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปแล้วก็ทิ้งชื่อไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้เพิ่มเติมให้นะครับ ต่อไปก็คืออีกตัวหนึ่งใช่ไหมนั่นก็คือเป็นออฟจากตัวนี้นะครับ มันจะเป็นหลอดแกรน PP นะครับ ซึ่งจะเป็นไอเทมที่สามารถทำออฟที่มีชื่อว่า Grand Spirita Grand Spirita มีการบวก PP เพียวๆเลยนะครับ 15 PP แต่ว่าเป็นออฟที่มีการเพิ่ม PP สูงที่สุดในเกมนะตอนนี้นะครับ ซึ่งไอเทมอันนี้เพื่อนๆก็สามารถไปซื้อกับผู้เล่นคนอื่นก็ได้ อีกอย่างหนึ่งคือราคาในตลาดตอนเนี้ยก็จัดว่าไม่ได้แพงอะไรมากมายด้วยนะครับ โอเค ทีนี้เรามาทำของกันเลยดีกว่า กลับมาหาดูดูเหมือนเดิม
<laughs> 何をかね。
เลือกหัวข้อการทำของไปนะครับ จากนั้นเลือกอาวุธ Talis ของเราเป็นตัวตั้งต้น จากนั้นก็คือนำตัวอาวุธซีเล แล้วก็อาวุธตัวบาเลตคูไนมาแบบนี้ จากนั้นก็กดยืนยัน แล้วก็หยิบตัวแกรน PP มาใช้ในการทำของด้วยนะครับ โอเค ทีนี้เรามาเรียงออฟกันดีกว่า เริ่มจาก S1 S2 แล้วก็ S3 ตามนี้นะครับ S1 ลด 10% S2 ลด 13% S3 ลด 7% จากนั้นก็จะเป็น Astral Soul Phase Reduce ถัดมาจะเป็น ARKS Fever แล้วก็ตามด้วยออฟที่มีชื่อว่า Grand Spirita นะครับ เท่านี้ก็ถือว่าทำเสร็จเรียบร้อยอีกอย่างหนึ่งคือในการทำของครั้งเนี่ยมันแบบ 100% หมดเลยนะ คือออฟที่มาจากตัวอาวุธนะครับมันติด 100% อยู่แล้ว ARKS Fever ก็ติด 100% ออฟจากตัวไอเทมก็ติด 100% ก็คือการทำครั้งนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ไอเทมในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในตอนสุดท้ายเลยนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย
素晴らしく運がいいな、君は。
ทีนี้เรามา test กันครั้งสุดท้ายกันดีกว่านะครับ เราจะใช้ตัวสกิลเวชชิฟุตะที่มีการใช้งาน PP 20 PP เป็นตัวตั้งต้น แล้วก็จะมาเจอกับออฟ Potential ของอาวุธตัวนี้ที่ลดการใช้งานของตัวสกิลชิฟุตะลงไป 50% เจอผลของ S1 ลดการใช้งาน PP ลงไป 10% S2 13% S3 7% และ Phase Reduce อีก 4% นะครับ และจะมีตัวสกิลของตัวคลาสอย่างคลาส Phantom ลดลงไปอีก 30% และคลาส Tector ลดลงไปอีก 7 PP ด้วยนะครับ ผลสรุปเนี่ยมันจะเป็นตามนี้ นั่นก็คือ 20 คูณ 0.5 คูณ 0.9 คูณ 0.87 คูณ 0.93 คูณ 0.96 คูณ 0.7 มันจะเท่ากับ 4.89 โดยประมาณ หรือก็คือจะมีการใช้งาน PP ไป 5 PP นะครับ บวกผลของ Custom ซึ่งในที่นี้ของผมคือบวก 3 จะกลายเป็น 8 และเจอตัวสกิลของ Card Tector ที่ลดลงไปอีก 7 มันจะเท่ากับ 1 PP เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง test กัน ตอนนี้ผมมี PP อยู่ 220 PP นะครับ กดสกิลชิฟตาไปปุ๊บ นี่ครับ ผมใช้งาน PP ไปแค่ 1 PP เท่านั้นเองนะครับ เรียกได้ว่าการทำของครั้งเนี่ยทำให้จากเดิมที่แบบใช้งาน PP แบบค่อนข้างจะเยอะ เหลือแค่ 1 เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าความจริงแล้วถ้าใครที่ไม่ได้ซีเรียสมากเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องทำขนาดนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับอาวุธในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นอาวุธที่เน้นไปในเรื่องของการลดการใช้งาน PP จากตัวผลของ Super Off แล้วก็ตัว Phase Reduce นะครับ ส่วน Off ที่เหลือเนี่ย มันเป็น Off ที่ผมจะเน้นไปในเรื่องของ PP เป็นหลักนะ ซึ่ง status โดยรวมก็จะเป็นตามนี้นะครับ พลังโจมตีอย่างละ 40 พลังป้องกันอย่างละ 35 Dex 40 HP 35 แล้วก็ PP อีก 25 ด้วยนะครับ คือแค่หลอดแกรนสปิริต้าเนี่ยแค่อันเดียวก็มีการเพิ่ม PP สูงถึง 15 PP แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่อยากจะไปประยุกต์ใช้กับชิ้นอื่น อยากแบบเน้นพลังโจมตีเนี่ย ก็ลองไปเปลี่ยนหลอดแกรนไปแบบแกรนโจมตี จะเปลี่ยนจาก Arc Fever ไปใช้ตัวอื่นก็สามารถใช้ได้ตามสะดวกเลยนะครับ นี่เป็นแค่แนวทางหนึ่งในการทำของซีรีส์เท่านั้น แล้วก็เหตุผลที่ไม่เน้นในเรื่องของพลังโจมตีเนี่ย เพราะว่ามันเป็นอาวุธที่ผมจะหยิบมาใช้ในการ buff เท่านั้น แล้วก็จะเปลี่ยนไปใช้อาวุธหลักเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากทำตามนะครับ ก็ควรจะมีอาวุธหลักที่แบบเน้นพลังโจมตีให้เรียบร้อยก่อน ค่อยมาทำชิ้นนี้จะดีกว่านะครับ อีกอย่างหนึ่งคือชิ้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ เพราะว่ามันลด PP ไปแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง ถ้าหากว่ามาเทียบในเรื่องของอัตราส่วนจริง ๆ แล้วนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน